สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะออกจากห้องครัวไปทำกระทงกันนะคะ ในเทศกาลลอยกระทงกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำมะระขี้นกมาผ่าครึ่งแล้วก็ควักไส้ออกค่ะ แล้วเราก็นำมากรีดแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะทำกลีบที่มันซ้อนกันค่ะ กรีดตามแนวแบบนี้แต่ไม่ให้ขาดนะคะ จากนั้นเราก็ดันไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นกลีบของชั้นนะคะ อุปกรณ์ในการทำกระทงนะคะ วันนี้ก็จะมีต้นกล้วยค่ะ เราตัดให้เป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีมะระ มะระขี้นก แล้วก็มีมะเขือเทศเอามาตกแต่ง ก็มีธูปมีเทียนนะคะ มีใบตองสำหรับที่จะมาตกแต่งกระทงเช่นกัน แล้วก็มีไม้จิ้มฟันค่ะ ไม้จิ้มฟันเราจะหักครึ่ง เพื่อที่จะเอามาปัก เวลาเราทำกลีบดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำเลยค่ะ เริ่มแรกเราจะทำตกแต่งขอบกระทงให้สวยงามก่อนนะคะขอบที่มันเลยมาเราก็ใช้กรรไกรตัดออก แบบนี้ค่ะ เราไม่ชำนาญในการทำ เราก็เรียงก่อนก็ได้นะคะ เราจะเรียงแบบคว่ำหน้าลงนะคะแล้วเราก็ได้หนึ่งชั้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำชั้นที่สองค่ะ ชั้นที่สองเราก็จะปักสลับหว่างไปค่ะ พอเราได้กลีบสองชั้นแล้วเราก็จะปักธูปลงไปค่ะ ปักธูปปักเทียนลงไปนะคะ ตกแต่งด้วยมะเขือเทศค่ะ พอตกแต่งด้วยมะเขือเทศเสร็จแล้วก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะ กระทงมะระของเราก็พร้อมจะลอยแล้วนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ